สวัสดีค่ะ โมยานทักทายจากประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ วันนี้ Meosri ก็ได้คิวนะคะ ไปหาหมอฟันนะคะ หลังจากนัดไว้ประมาณ สาม เดือนที่แล้วแล้วนะคะ ก็ได้โอกาสได้ถึงเวลาในการไปหาหมอฟัน ถึงแม้ว่าเราจะปวดฟันมากแค่ไหน ขนาดบอกเขาว่าด่วนนะคะ บอกว่าปวดฟันเขาก็ให้คิว สอง เดือนนะคะ คือประเทศนี้มันเป็นประเทศเล็กนะคะ ท่านผู้ชม แล้วมันก็หมอฟันเนี่ยมันก็มีไม่เยอะนะคะ ทุกที่นะคะในประเทศลักเซมเบิร์กเนี่ย คือถ้าเกิดคุณจะหาหมอฟันเนี่ย คุณจะไปล่วงหน้า สอง อาทิตย์ไม่ได้นะ เออ นี่ขนาดเราโทรลุ โทรไปล่วงหน้าแล้วนะ เขาก็ยังให้คิวเราแบบนานอะ แบบปวดฟันจนหายอะตอนเนี้ยนะ ไปขูดหินปูนนะคะ แล้วก็ไปเช็คฟันด้วยนะคะ เราทำงานเนี่ย เราก็จะมีประกันสังคมนะคะ เราก็สามารถที่จะไปคลินิกที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องจ่ายเงินก่อน สำรองเงินจ่ายก่อนนะคะ แล้วก็ทำเรื่องส่งไปที่ประกันสังคมของประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ ภายในหนึ่งเดือนเขาจะอ่าส่งเงินคืนมา แต่ไม่เต็มจำนวนไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าไอ้โรงพยาบาลคลินิกเนี่ยที่ Meosri เนี่ยได้จองไว้เนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ จะถึงแล้วนะคะ อยู่แถวเบเชมนะคะ นี่ค่ะ Dentist กลอสเซนค่ะ แตนได้แล้วก็ทำฟันเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ฟันก็รู้สึกว่าสะอาดขึ้นนะคะ หลังจากไม่ได้ขูดหินปูนนะคะ แล้วก็อุดฟันมาประมาณปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำฟันที่ประเทศลักเซมเบิร์กครั้งแรกนะคะ ก็เสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยูโรนะคะ รวมค่าปรึกษาคุณหมอนะคะ ค่าอุดฟัน ค่าอ่าอะไรนะ ขูดหินปูนนะคะ ค่าเอ็กซเรย์นะคะ เบ็ดเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ยูโร เราไม่ได้จ่ายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวบิลเนี่ย คุณหมอให้เรามาเนี่ย เราจะต้องเอาไปทำเบิกค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ประกันสังคมนะคะ ภายในหนึ่งเดือนเขาก็จะเอาเงินคืนเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่เหลือเราจ่ายเอง น่าจะจ่ายเองประมาณ ประมาณ ห้าสิบ ยูโรได้นะคะ ก็ คุณหมอนะคะบอกว่าเรามีปัญหาตรงที่ฟันตรงกรามนะคะ เพราะว่าตอนเรานอนเนี่ย สามีนะคะบอกคุณหมอว่าแมวศรีเนี่ย ชอบอ่ากัดฟันเงี้ยเงี้ยนะคะ เราไม่รู้หรอกนะคะ แต่พอคุณหมอเอ็กซเรย์เนี่ยคือมันมันเห็นว่ามันเป็นช่องช่องโหว่อะช่องโหว่นะคะ ตรงกรามอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่เท่ากันอะนะอืม คราวนี้คุณหมอเขาเลยว่า มันเกิดจากสาเหตุที่ว่าเราอะปวดปวดไหล่นะคะ ต้นคอเนี่ยหนักเกินไปปวดนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวมันก็เลยไปส่งผลกระทบให้เราเนี่ยเคี้ยวฟันตอนเรานอนนะคะ คุณหมอเขาก็เลยให้ใบนะคะ ให้เราไปนัด คุณหมอกายภาพนะคะ ประมาณแปดครั้งนะคะ ที่แถวบ้านนะคะ ที่ไหนก็ได้นะคะ นัดคุณหมอมากายภาพ ดูแลเราตรงต้นคอค่ะ ให้เราจะได้รีแลกซ์แล้วมันจะได้ไม่ต้องไปเคี้ยวฟันนะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ คุณหมอกายภาพที่ประเทศลักเซมเบิร์กเป็นยังไง มันจะต่างยังไงกับหมอนวด ไทยหรือเปล่านะ อยากรู้เหมือนกันนะ เออ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตามแมวศรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวศรีในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อาวาดีชาวค่ะอ้อลืม บอกไปนะคะว่าคุณหมอเนี่ยไม่มีผู้ช่วยในการทำฟันนะคะ คุณหมอทำฟันคนเดียวนะคะ แล้วคุณหมอก็มือเบามากนะคะ อยู่แถวเบเชมนะคะ เบเชมนะคะ ทาง ตอนใต้นิดนึงของตัวเมืองประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ เป็นคุณหมอประจำของสามีของแมวศรีเองนะคะ คุณหมอมือเบามาก แล้วก็อัธยาศัยดี พูดภาษาอังกฤษได้นะคะ แล้วก็ พูดภาษาลักเซมเบิร์กกับสามีนะคะ สามีก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ คุณหมอ เก่งมากอะไม่มีไม่มีผู้ช่วยมาง้างปากอะไรเลย แล้วคุณหมอมือเบาจริงๆนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ที่จะมาทำฟันที่ประเทศลักเซมเบิร์กค่ะ